กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับนะมีพระเครื่องมาแบ่งปันครับวันนี้หลากหลายรายการเช่นเดิมครับพี่ๆครับอ่าสนใจรายการใดครับพี่ติดต่อสอบถามครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะสนใจนะครับนี่วันนี้มีหลากหลายรายการเลยครับพี่เป็น <coughs> พระสายเบญจภาคีนะพระกุนะครับเนื้อดินนะครับนะโอ้โหนี้หลากหลายเลยนะครับนี่ฝากติดตามชมนะครับนะร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับฝากช่องทางการติดต่อครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด ครับ ย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆสนใจรายการไหนติดต่อสอบถามน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะครับนะขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับนะรูปภาพไม่ชัดเจนวิดีโอไม่ชัดเจนอย่างไรนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันก็พอสมควรอยู่ครับพี่ๆอ่านะครับนะหรือสแกน คิว อาร์ Code ครับพี่เข้ามาเพื่อนๆกันได้นะครับมีสมาชิกมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านครับอ่าเป็นยอดการันตีนะครับส่งของจริงตรงตามปกทุกรายการนะครับนะสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับพี่อ่าวันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการชักช้า นะครับนี่มารายการแรกครับพี่เป็นพระสมเด็จครับพี่นะครับนะวันนี้ไปกันไวๆเช่นเคยนะครับนะเดี๋ยวตอนช่วงสายๆนะครับนี่จะออกไป หาพระเครื่องกันนะครับนะก็เอาดีๆมาแบ่งปันกับพี่ๆครับนี่ องค์นี้ครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มเนื้อหาเก่ามากๆนะครับนะอ่าเนื้อหาเก่ามากๆครับพี่องค์นี้สภาพผิวหิ่งๆเลยนะครับนะคราบฝุ่นเนี่ย นะครับติดองค์พระเนื้อหนึบนุ่มนะครับพี่นะนี่ขอบตัดครูดนะครับพี่ นี่ครับ นะครับมวลสารสวยนะครับพี่นะมวลสารสวยนะครับสวยงามอ่าหมายเลขหนึ่งครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขสองครับ หมายเลขสองนี่เป็นนี่ครับ นี่ครับ หมายเลขสองครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มอีกหนึ่งองค์นะครับนะองค์นี้ออกสีขาวครับออกแก่ปูนเปลือกหอยนะครับพี่นะออกแก่ปูนเปลือกหอยครับพี่นี่มวลสาร เม็ดแดงนะครับนะรอยยุบตัวย่นตัว เนี่ยครับ ครับพี่เม็ดแร่สีเขียวนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับพี่องค์นี้ก็มีคราบแบบว่าเป็นคราบฝุ่นคราบอะไรนะพี่นะติดแบบว่าเนี่ยครับเป็นหน้าพระเดิมๆบ้านๆเลยนะครับพี่ๆมาแบ่งปันกันครับนี่หมายเลขสองนะครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขสามครับ โอ้โหนี่ครับหมายเลขสามนี่เนื้อสวยมากๆนะครับพี่นะเนื้อสวยมากๆนะครับเป็นพระกุเนื้อดินครับเป็นพระซุ้มกอเอ้ยเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่นะกราบขอประทานอภัยพี่ นะครับเป็นพระผงสุพรรณโอ้โหนี่ปลายมือนี่เป็นไงพี่นะครับปลายมือนี่แหลมคมมากๆนะครับนะนี่มีคราบกุครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับพี่ๆนะเป็นพิมพ์หน้าแก่ใบหน้าสวยชัดเจนครับ ใบหน้าสวยชัดเจน นะครับพี่โอ้โหนี่ครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับนะเนื้อสวยออกสีดำๆครับพี่นี่ความเก่ามีคราบอะไรติดนี่นะครับนี่ นะครับคราบซอกดำๆนะครับพี่ หมายเลขสามนะครับพี่นะหมายเลขสามเป็นพระซุ้มกอครับผงสุพรรณ นะเอ้ยเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินโอ้นะครับล้วนแต่เช้าเลยนะพี่นะกราบขอประทานอภัยครับพี่ ไปกันต่อครับพี่นี่นะครับหมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่เป็นฐานแซมนะครับเป็นฐานแซมสองหูนะครับนี่เอานี้ออก แกะปูนเปลือกหอยครับพี่นะครับเนื้อโซนขาวแก่งๆนะครับพี่นะเนื้อโซนขาวแก่งๆครับนี่เป็นฐานแซมนะครับ ฐานแซมสองหูนะครับนี่ เห็นใบหูสองหูนะบางองค์นี่ก็จะไม่เห็นนะครับพี่นะบางองค์จะไม่เห็น นะครับองค์นี้แกะปูนเปลือกหอยครับพี่ขาวมีความแก่ง อ่านะครับนะขาวมีความแก่งครับพี่พี่ เนื้อหารูพุนพุนปลายเข็มเพียบเลยนะครับพี่นะนี่ครับ หมายเลขสี่นะครับพี่นะฐานแซมสองหูนะครับพี่นะหรือฐานแซม ใหญ่ก็ได้นะพี่อ่ะลองดูนะครับพี่หมายเลขสี่ครับ ต่อไปครับหมายเลขห้าครับหมายเลขห้าจะเป็นพระกุเนื้อดินนะพี่นะโซนพระกำแพงนะครับนะองค์นี้ออกเนื้อสีดำๆครับพี่เขาเรียกเป็นพระซุ้มยอนะครับนะเป็นพระซุ้มยอนี่เป็นแบบว่าพระแบบ ดังในยุคอดีตนะครับในยุคอดีตนะครับนี่ดูแลดอก มะขามนะครับพี่นะแร่ดอกมะขามนี่ลอยตัวขึ้นมาเห็นเห็นเลยนะครับเป็นพระซุ้มยอนะครับเป็นพระกุเก่าโบราณเลยนะครับพี่ นี่ครับเนื้อหาก็จะคล้ายๆแบบ พวกอ่าซุ้มกอนะครับพี่นะนี่โซนเดียวกันเลยนะครับพี่ พระซุ้มยอครับพี่เจอแบบนี้เก็บได้เก็บนะครับพี่นะหาไม่ได้ง่ายๆนะครับพี่หาไม่ได้ง่ายๆนานๆพบเจอนะนะครับพี่นานๆพบเจอกันสักองค์นะครับนี่เป็นเขาเรียกพระซุ้มยอนะครับมาปังนั่งปางมารวิชัยครับพี่นี่ครับ เนื้อสีดำนะพี่นะเนื้อสีดำๆเนี่ยเขาว่าหายากนิยมนะครับพี่นะเขาว่าหายากนิยมหมายเลขห้านะครับพี่นะต่อไปครับพี่หมายเลขหกครับ หมายเลขหกเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับพี่ๆครับนี่โอ้โหล่ำบึกเลยนะครับพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับเนื้อสวยฉ่ำหลังเป็นร่องกากหมากครับ เนื้อสวยฉ่ำนะครับแก น้ำมันต่างอิ้วครับพี่ๆเนื้อหนึบสวยนะครับนี่มีร่องรอยคราบไขนะครับนะขึ้น เนื้อหนึบสวยมากๆครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอก ขอบตัดคูดหลังเป็นลายกากหมากเลยนะพี่นะเป็นร่องกากหมากเนี่ยครับ ร่องกากหมากร่องกระดานเนื้อหนึบสวยๆนะพี่นะ คัดมาสวยๆครับพี่มาแบ่งปันกับพี่ๆนะโอ้โหวันนี้ก็นะครับมีหลากหลายรายการนะครับพี่นะหลากหลายรายการครับพี่ไปกันต่อครับพี่หมายเลขเจ็ดครับนี่ หมายเลขเจ็ดเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับนะองค์นี้เนื้อหนึบสวยนะครับนะออกสีไข่ๆนะครับนะมีรอยแยกรอยปีกครับนี่ นะครับมีร่องรอยครูดนี่ครับ ขอบตัดนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ครับเกศทะลุซุ้มเนื้อหนึบสวยมากๆนะครับพี่นะนี่ครับ เนื้อหนึบสวยมวลสารฝังลึกนะครับพี่นะเนื้อหนึบสวยมากๆอีกองค์หนึ่งครับพี่องค์นี้ วัดระฆังเกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่ครับ ก็มาแบ่งปันกันอ่าทุกๆวันนะครับพี่นะมาแบ่งปันกันทุกๆวันครับพี่นะครับน้องติดไม่ติดธุระอะไรเนี่ยน้องมาแบ่งปันกับพี่ๆแน่นอนนะครับพี่นะอ่ามาแบ่งปันกับพี่ๆทุกวันแน่นอนนะครับหมายเลขเจ็ดผ่านไป นะครับถ้ามีติดธุระก็นะครับจะจะมากันสายๆหน่อยนะครับนี่ต่อไปหมายเลขแปดครับ โอ้โหองค์นี้เนื้อสวยครับพี่ๆนะครับองค์นี้เป็นอ่าเส้นด้ายวัดระฆังนะครับนะเป็นพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังครับพี่นานๆพบเจอนะครับนะ อ่านานๆพบเจอนะครับนี่เนื้อโซนเดียววัดระฆังพิมพ์ใหญ่อะไรเลยนะพี่นะเนี่ยครับ เนื้อสวยมากๆครับหนึบนุ่มองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่นะนี่เป็นพิมพ์เส้นด้ายเนื้อสวยนะมีขอบปิ้นนี่เลยครับ เป็นอ่า นี่เขาเรียกว่าอะไรนะบล็อก อะไรนะ เขาเรียกอะไรบังคับพิมพ์เหรอพี่นะครับเส้นบังคับพิมพ์อ่านี่ครับ เป็นเส้นด้ายนะครับนะเนื้อหนึบหนึบสวยๆเลยนะครับนี่หมายเลขแปดนะครับพี่ตรงนี้ครับ หมายเลขแปดจำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีนะครับพี่ๆนะพี่ๆทักมาเนี่ยนะครับบางทีบอกว่าหลวงพ่อนี่เท่าไหร่พี่น้องบางทีก็จำไม่ได้นะครับพี่ ลงทีก็วันละเกือบเป็นร้อยองค์นะครับพี่ นะครับลงสองคลิปแล้วนะครับนะสองไลฟ์เนี่ยนะครับหมายเลขแปด บางทีจำไม่ได้จริงๆพี่นะครับนะ จำได้ว่าหลวงพ่อนะครับพี่แต่ไม่รู้ว่าลง อี พี ไหนนะครับพี่ต่อไปครับหมายเลขเก้า นะครับต้องย้ำเลยพี่นะครับนะส่วนมากเนี่ยนะครับจะเป็นวันต่อวันนะครับพี่นะเนี่ยส่วนมากถ้าเป็นลูกค้าประจำกันนะครับพี่นะเขาก็จะวันต่อวันวันต่อวันนะพี่นะถ้าย้อนวิดีโอเนี่ยนะครับผมแนะนำให้เข้าไปที่คลิกไปที่ชื่อช่องนะครับนะชื่อช่องบารมีพระเครื่อง นะครับนะแล้วกดคำว่าวิดีโอครับพี่มันจะเป็นวิดีโอล่าสุดเลย นะครับจะเป็นวิดีโอล่าสุดองค์นี้มวลสารสวยหนึบนะครับออกขาวนะครับหนึบเก่ง นะครับแกะปูนเปลือกหอยนะครับนะออกสีขาวๆหนึบเนื้อหาหนึบเก่งครับพี่ๆมวลสารนะครับเม็ดเนี่ยครับ โอ้โหสวยครับพี่องค์นี้หมายเลขเก้านะครับนะน้องว่าจะใส่ตลับให้อยู่นะพี่นะถ้าใส่ตลับเนี่ยมันจะขึ้น นะครับมันจะขึ้นและดูแลแบบ แลดูแบบสวยงามนะครับพี่ต่อไปครับหมายเลขสิบ นี่ครับหมายเลขสิบพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับพี่นี่ครับนี่เม็ดมวลสาร โอ้นะครับนะองค์นี้เป็นหลังสังขยาครับพี่ๆครับได้อีกหนึ่งองค์ครับ นี่ครับมีมาแบ่งปันกันอีกหนึ่งองค์นะครับนะเป็นหลังสังขยา นะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ อ่าอกกระบอกนะครับนะพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับพี่ขอบตัดสวยธรรมชาตินะครับนะเนื้อหาช่ำๆมาพี่ ไปกันไวๆเนาะพี่เนาะเดี๋ยวบางทีแบบคลิปมันจะตัดมันจะไม่ครบนะครับนี่ แบบนี้เนื้อสวยนะครับพี่นะเนื้อสวยมีรอยแยกนะครับนี่รอย แยกออกจากอ่ามวลสารแยกตัวกันนะครับพี่ หมายเลขสิบครับ ต่อไปครับหมายเลขสิบเอ็ด พี่ๆชอบยังไงก็ลองทักลองโทรมานะครับพี่นะลองทักลองโทรมาเนี่ยเผื่อน้องมีแล้วน้องก็แบ่งปันให้นะครับพี่ต่อไปครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับนี่เป็นอ่ะหลวงพ่อเงินแล้วกันพี่อ่ะนะครับนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ นี่ครับมาแบ่งปันให้นะครับพี่นะนี่ลงให้แล้วนะพี่นะสำหรับคนที่ถาม นะครับคนที่ถามมันเข้ามานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์สามชายครับพี่เนื้อสวยเป็นตามุ้งเลย นะครับเป็นพิมพ์สามชายนะครับนะเนื้อหาเก่าสภาพหิ้งนะครับพี่แบบนี้ อ่านะครับสภาพหิ้งๆเลยแบบนี้นะครับนะล่ำบึก นี่ครับมวลสารสวยนะครับเขียวอมเหลืองเหลืองอมเขียวเลยนะครับพี่นะร่องรอยตะไบนี่ครับพี่ นะครับร่องห่างๆนะครับตะไบโบราณนะครับพี่ ตามซอกเนี่ยพี่ดูดินะครับความเก่านะดู นะครับโลหะนี่เป็นตามุ้งจริงๆครับพี่องค์นี้สวยนะครับนะเป็นฐานอ่า พิมพ์ที่ตาสามชายนะครับนะพิมพ์ที่ตาสามชายครับพี่หมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปหมายเลขสิบสองครับ หมายเลขสิบสองเอาเป็นอะไรกันดีเอ่ยนะครับพี่ๆเอาเป็นอะไรกันดีเอ่ยนี่หมายเลขสิบสองอ่ะหลวงพ่อเงินละกันพี่อ่ะ นะครับหลวงพ่อเงินนะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับนะเป็นพิมพ์นิยม A นะครับพระไม่มีมือรองครับพี่อ่าถ้ามีมือรองนี่จะเป็นพิมพ์ B นะครับองค์นี้มีเม็ดเดือดนะบริเวณริมฝีปากครับพี่นี่ มีเส้นแตกนะครับนี่ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยม นะครับนี่หูแตะบ่าหรืออะไรนะพี่นะที่เขาเรียกกันนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมสวยเลย นะครับล่ำบึกบึก นี่ครับนี่ต้องคอยตอบไลน์ด้วยนะครับพี่นะนี่ น้องชอบนะพี่นะนี่ลองดูนะครับพี่ใครสนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ก้นช่อสวยนะพี่นะก้นช่อหล่อสวยเลย อ่ะนะครับตกแต่งสวยงดงามนะครับนี่ ตามซอกตามร่องก็ดำ นะครับอมน้ำตาลน้ำตาลนะครับนะไม่ถึงกับดำปึ๊ดนะครับพี่อ่ะหมายเลขสิบสองครับ ต่อไปไปกันต่อครับพี่หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสามนะครับเอาอะไรดีนะครับพี่น้ำมึนงงใหญ่แล้วนี่ครับหมายเลขสิบสามอ่ะ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่องค์นี้นะครับนะเขาเรียกพิมพ์ทรงพระประธานนะครับนะหรือพิมพ์พระแก้วนะครับพี่องค์นี้มีเส้นรองนั่งสวยคมมากๆนะครับพี่นะวันนี้ไปได้มาที่ นครสวรรค์มั้งเนี่ยพี่นะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะน้องได้มาสององค์สามองค์นะครับจะเป็นชุดพวกฐานคู่อะไรนะพี่ นี่ครับ เนื้อหาสวยนะครับพี่นะนี่ นะครับพี่องค์นี้ครับ ขอบตัดคู่นะครับนะเห็นมวลสารสวยมากๆนะครับพี่นะสวยมากๆครับ เนื้อฉ่ำตะการตาเลยพี่อ่ะนะครับนี่หมายเลขสิบสามนะครับพี่นะ ไปหมายเลขสิบสี่ครับ หมายเลขสิบสี่นี่ดูพี่นะครับแล้วเขาเรียกอะไรพูดขุนแผนทรงไก่ไหมพี่หรืออะไรเนี่ย นะครับแล้วน่าจะเป็นเนื้อ ผงนะครับพี่นะเนื้อผงนะ เนื้อหาเก่ามากๆนะครับพี่เนี่ยเนื้อผงน้ำมันหรืออะไรสักอย่างนะครับเนี่ยเป็นนั่งปางมารวิชัยนะครับนะทรงไก่นะครับนะใบหน้าใบตาเห็นชัดครับพี่เนื้อหาเก่ามากๆนะครับพี่นะเนี่ยลองดูนะครับพี่ๆนะเนี่ยน้องหาไม่เจอ search ไม่เจอนะพี่ลองดูนะครับสายพี่ๆท่านใดนะพี่นะมาพร้อมตลับหนึ่งใบครับ นี่ น้องสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะล้อมกันอย่างนี้ใช่ไหมพี่นะครับตลับรถสมหัวสิงน้องได้มาหลายใบนะพี่นะ เนี่ยแบบคู่กับพระมาอะไรอย่างเงี้ยพี่นะครับได้มาเชิงอ่าหลาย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 ใบอยู่นะครับพี่เนี่ย นะครับเนี่ยมีไก่หนึ่งตัวครับพี่ด้านล่างเนี่ยนะครับนะเนื้อหาสวยเก่านะครับพี่นะเก่ามากๆนี่ครับนี่ลองชมดูนะครับและสภาพนี่ดูเลย นะครับพี่ดูสภาพนี่ เหมือนว่าเขาไปใส่มาแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะพี่นะเนี่ยสภาพแบบด้านหน้าเนี่ยผิวมันหิ้งเลยนะพี่นะผิวหิ้งๆมาก เนี่ยครับ หมายเลขสิบสี่นะพี่นะ ก็แบ่งปันกันไปครับพี่นะครับนี่ พี่มีกินน้องมีกำไรนิดหน่อยก็สุขใจแล้วเนาะพี่เนาะแบ่งปันกันไปนี่ครับหมายเลขสิบห้าครับพี่พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มครับ องค์นี้เนื้อสวยฉ่ำอีกหนึ่งองค์นะครับพี่นะหลังเนื้อหนึ่งนะครับนะมีรอยยุบรอยแยกครับ มวลสารเยอะครับพี่องค์นี้ เม็ดดำเล็กๆนะครับพี่นี่อ่ะ องค์นี้ครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะเกศทะลุซุ้มเลี้ยวแหลมมากนะครับพี่นะเกศทะลุซุ้มเลี้ยวแหลมเลย นี่ครับนี่ครับตะไคร่น้ำตะกันขึ้นนะครับพี่ องค์นี้สวยนะครับพี่นะสวยฉ่ำนะครับนี่ ที่น้องบอกว่าสวยนี่ก็คือว่าแบบว่านะครับนะน้องนะครับคัดมาให้พี่ๆเลยนะครับคัดมาให้พี่ๆว่าเออแบบนี้นะ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านหาอยู่ชอบอยู่บางทีทักมาปิดปิดไม่ทันนะพี่นะหลายๆท่านนะครับทักมาปิดปิดไม่ทันคิดว่าเร็วแล้วนะครับนะมีมีท่านอื่นเร็วกว่านะครับพี่นะผมบอกเลยนะครับพี่รีบ รีบเลยนะครับพี่นะรีบเลย อ่ะนะครับนี่หมายเลขสิบห้าครับ ต่อไปครับหมายเลขสิบหกครับ หมายเลขสิบหกนี่จะเป็นกีบบัวนะครับนะเป็นกีบบัวพระนางกีบบัวนะกำแพงเพชรครับพี่ตรงนี้ครับ เนี่ย นะครับเนื้อ นะครับนะเนื้อสวยมากๆนะครับพี่นะเนื้อแบบว่า เม็ดแร่ดอกมะขามนี่พี่นะครับดูเส้นมือรองนี่นะครับนะเรียวคมมากนะครับนี่องค์นี้ก็มีสภาพผ่านการใช้มาครับพี่ๆนะครับผิวมันๆเลื่อมๆนะครับพี่ดูนี่ นะครับแร่ดอกมะขามต่างๆครับนี่ ศอกขาบความเก่านะครับพี่องค์นี้เขาเรียกอะไรพระนางกีบบัวหรือพระนางกำแพงอะไรสักอย่างนะพี่นะเป็นพระอากุเนื้อดินนะครับนะเป็นพระกุเนื้อดินเนี่ยพี่ดูเลยแร่ดอกมะขามเนี่ยทั่วองค์พระเลยนะครับนะเขาบอกว่า พระเนื้อดินเนี่ยนะครับนะถ้าองค์ไหนแบบมีเหมือนแร่ดอกมะขามเนี่ยพี่โอ้โหองค์นั้นนี่คือแบบ มีราคานะเออนะครับนะมีราคานะครับนะถ้ามีแบบยิ่งแดงยิ่งเยอะนี่โอ้โหสุดยอด นะครับพี่นะ เรามาแบ่งปันกันนะครับพี่นี่องค์นี้เม็ดเบ้อเริ่มเลยนี่นะครับนี่สวยมากๆนะครับพี่ สายพระอ่า เนื้อดินนะพี่นะเป็นพระกูเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ตำนานจริงๆนะพี่นะเป็นตำนานจริงๆเขาแบบ โอ้โห นะครับเป็นพระที่เก็บสะสมมีอายุยืนนานนะพี่นะครับนะต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเจ็ดครับนี่ หมายเลขสิบเจ็ดจะเป็นพระสมเด็จนะครับนะหนึ่งในสิบพิมพ์วัดระฆังครับพี่องค์นี้แก่ปูนเปลือกหอย นะครับนะเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ นะครับนะองค์นี้เป็นฐานคู่เนื้อแก่งครับพี่นะครับนะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับพี่ดูดิ องค์นี้เป็นฐานคู่นะครับพี่นะ เนื้อหนึบแก่งครับพี่องค์นี้ หลังเรียบสวย นี่ครับ ลองดูนะครับพี่ๆนะองค์นี้เป็นฐานคู่นะครับนี่องค์นี้ก็ผ่านมือองค์ที่สองนะพี่นะผ่านมือน้องเนี่ยนะครับน่าจะเป็นองค์ที่สอง นะครับ อ่ะนะครับนี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับนะ ปกติเนี่ยเขาใส่กรอบไว้นะพี่นะเขาเลี่ยมนาค นะครับพี่นะเจ้าของเก่าเขาเลี่ยมนาคนะครับสังเกตนะขอบมันจะขาวๆนะครับพี่แล้วเขาแงะออกนะครับนะนาคก็เอาไปชั่งขายได้ นะพี่นะอ่ะนี่ครับ หมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปดพิมพ์ทรงพระประธานนะครับนะโอ้โหองค์นี้ใหญ่เสียงแบบกลมมากๆนะครับพี่นะกลมมากๆนะครับถ้าสังเกตเป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับนะหรือพิมพ์พระแก้วเนี่ยนะครับพิมพ์ทรงเขาสวยสง่ามากนะครับนี่ดูดินะครับเขาจะมีแบบขนาดใหญ่มากนะครับพี่นี่หลังก็หนึบหนึบเนอะเนอะนะครับพี่นะหนึบหนึบเนอะเนอะก็เนี่ยครับนี่ครับสวยนะครับนะสวยมองยังไงก็สบายตานะครับพี่นะมองมันมันนวลนวลสีนวลนวลสวยงามนะครับพี่นี่นี่ครับหมายเลขสิบแปดนะครับพี่นะหมายเลขสิบแปดต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเก้านะครับพี่หมายเลขสิบเก้าเนี่ยครับพี่อ่ะเนี่ยเอามาให้พี่ลงอีกหนึ่งครั้งนะครับนะเป็นพระกุนะครับนะโซนพระนครศรีอยุธยากรุงเก่าครับพี่นะครับเป็นพระกุโบราณนะครับนะเขาเรียกพระโคนสมอนะครับนะเป็นพระโคนสมอเป็นพระเนื้อดินครับพี่แต่องค์นี้มีการเคลือบมานะครับนะเป็นการเคลือบสีขาวนะครับนะและเก่ามากนะครับพี่นี่เป็นพระนะครับนะที่แบบว่านิยมนะครับเก็บกันอ่าในหมู่ที่นักสะสมนะครับพระเนื้อดินนี่เป็นที่ต้องการเลยนะครับพี่ปกติเนี่ยจะเห็นแต่เนื้อแบบเป็นเนื้อดินนะพี่นะเป็นเนื้อดินนะครับนี่น้องลองมาแบบแปลกแปลกแหวกแนวนะครับพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับแต่เคลือบสีขาวครับพี่พี่นะครับองค์สักขนาดสี่เนี่ยฝ่ามือนะพี่เนี่ยนะนะครับพี่อ่านะครับนะแบ่งปันนะครับนะแบ่งปันทุกราคาครับพี่นะองค์นี้นะครับไม่ใช่สารจริงๆนะครับแล้วเขาเรียกพระโคนสมออ่ะนะครับพี่นะเจ้าของเก่าเนี่ยนะครับปกติดั้งเดิมเลยเนี่ยนะครับรากฐานเขาเนี่ยนะครับอยู่เมืองกรุงเก่านะครับพี่นะแล้วเขาได้มาเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นมรดกสืบทอดอะไรนะพี่นะอย่างนี้น้องมองก็ว่าเป็นธรรมชาติดีนะครับแล้วมีการเคลือบเนี่ยนะครับเหมือนว่าเก็บรักษาหน้าพระไว้อะนะครับผมลักษณะสักประมาณฝ่ามือนะพี่นะนี่หมายเลขสิบเก้าครับต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบนี่นะครับหมายเลขยี่สิบออกโซนเข้มๆหน่อยนะครับพี่นะออกโซนเข้มๆหน่อยออกแก่งนะพี่นะเนื้อแก่งหนึบนี่ครับมวลสารเยอะนะครับพี่ตรงนี้อืมนะครับนะมวลสารเยอะเม็ดเล็กๆเต็มเลยพี่นี่เนื้อหาสวยงดงามครับพี่องค์นี้อีกหนึ่งองค์นะครับเนื้อหนึบแก่งวัดระฆังนะครับนี่ อันนี้พิมพ์อกวีนะพี่นะอกวีหมายเลขยี่สิบ นะครับต่อไปรายการสุดท้ายแล้วกันนะครับพี่นะก่อนจากลากันไปนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนยามเย็นๆนะครับพี่นะอ่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ นี่ครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่อกวี นะครับอีกหนึ่งองค์ นี่ครับพิมพ์ใหญ่อกวีเนื้อสวยฉ่ำมากนะครับนะเนื้อสวยฉ่ำตาเลยพี่องค์นี้ นะครับมีมีเส้นรองอีกต่างหากนะครับพี่นะเป็นอกวีพิมพ์ใหญ่ นะครับเนื้อหลังเรียบเนียน ร่องรอยคราบความเก่านะครับนะติดจะเป็นย่อมๆครับ นะครับนี่หมายเลขยี่สิบเอ็ด นะครับ ต่อไปครับอีกสักหนึ่งรายการแล้วกันอ่ะหมายเลขยี่สิบสองครับพี่นี่หมายเลขยี่สิบสองครับ เป็น พระยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่นะยี่ได้มาอีกหนึ่งองค์ครับพี่นี่มาแบ่งปันกันนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่ นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเนื้อตะกั่ว นะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับพี่นะสวยใบหน้าใบตานี่ครับ กระแสสวยคมมากๆนะครับพี่นะกระแสสวยคมมากๆครับพี่นี่ ยี่สิบห้าศตวรรษ นะครับปีสองพันห้าร้อยเกจิดังทั่วประเทศร่วมปลุกเสกนะครับพี่นะ หมายเลขยี่สิบสองครับพี่มาแบ่งปันกันครับพี่พระเครื่องแบบว่า องค์นี้แบบเหมือนแบบว่า เป็นพระที่อ่า ปีสองพันห้าร้อยนะครับแต่มีการนิยมเล่นหากันนะครับพี่นะมีการนิยมเล่นหากัน ก็อ่ะนะครับแล้วพอประมาณนี้พอแล้วกันนะครับพี่นะเดี๋ยวคอยติดตามชมกันตอนเย็นๆอีก หนึ่ง อี พี ครับอีกหนึ่งชุดนะครับพี่นะวันนี้ก็ได้มาพอสมควรนะครับเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวออกไปอีกรอบหนึ่งนะพี่นะเนี่ยอ่ะ ฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับพี่บารมีพระเครื่องครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับย้ำอีกครั้งครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสนใจหรือสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้ครับนี่อ่าเข้ามาเพื่อนๆกันนะครับนะมีสมาชิกมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านนะครับส่งของจริงตรงตามปกทุกรายการนะครับนะมีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่ๆครับ อ่าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับนะสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามน้องโบได้เลยนะครับนะก็ขอให้สุขภาพเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับนะเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้ามาติดตามชมกันว่าจะมีอะไรมาแบ่งปันกับพี่ๆครับอ่าวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ